หากชีวิตถูกลิขิตด้วยฟ้าจงพยายามจนกว่าฟ้าจะเปลี่ยนใจ สวัสดีครับผมกรกิจหานรงค์นะครับนักธุรกิจระดับ Blue Diamond Director วันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับเนื้อหาที่ชื่อว่าอนุบาล BMA ซึ่งเป็นความเข้าใจพื้นฐานของการเคลื่อนคนเข้าสู่ระบบของเรานะครับ แน่นอนครับวันนี้เราจะมาพูดถึงการเคลื่อนคนจากหนึ่งคนวันนี้ที่เราที่ตั้งใจจะกลายเป็นหนึ่งเครือข่ายได้อย่างไร จุดเริ่มต้นง่ายๆครับเราทำงานรายวันครับอย่างตั้งใจเคลื่อนคนเคลื่อนองค์กรที่เราก็ได้ไปเจอมานะครับเข้าสู่งานรายสัปดาห์นะครับ เข้าสู่งานรายสัปดาห์เพื่อเรียนรู้พัฒนานะครับแล้วพาองค์กรเราทั้งหมดเข้าสู่งานรายเดือนทำวนไปครับจากวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนวนไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราเองเนี่ยจะได้มีองค์กรขนาดใหญ่เติบโตขึ้นแน่นอนเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวชี้วัดที่บอกความสำเร็จได้ชัดเจนที่สุดก็คือปริมาณจำนวนคนในเครือข่ายของเรา ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่มีตำแหน่งประมาณ Aquamarine Manager รายได้ประมาณ 3-5 หมื่นบาท แน่นอนครับเราจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีเครือข่ายของเราเข้าสู่การระบบการเรียนรู้เนี่ยอย่างน้อยๆสัก10คน โดยจะประกอบด้วยทางซ้าย5คนขวา5คนถ้าเราอยากจะเป็นมนุษย์เงินแสน มีรายได้หลักแสนในธุรกิจนี้ในตำแหน่งที่ชื่อว่า Ruby Director ก็ต้องมีคนอยู่ในองค์กรประมาณ40คนครับซ้าย20ขวา20หรือจะเป็นตำแหน่ง Diamond Director มีรายได้มากกว่า 300,000 และสูงขึ้นไปนะครับเราก็ต้องมีจำนวนคนในองค์กรประมาณ80โดยที่แบ่งเป็นซ้าย40ขวา40ประมาณนี้ จุดเริ่มต้นของการเครือข่ายนะครับจาก1เป็น2จาก2เป็น4จาก4เป็น8นี่คือพลังทวีที่จะเกิดขึ้น นะครับจุดเริ่มต้นของการทำเรื่องนี้นะครับมีไม่ยากนะครับเริ่มต้นจากการที่เราเข้ามานะครับกินดีเป็นผลลัพธ์แล้วเราก็ชวนเขาให้เริ่มใช้ before after ของเขาเนี่ยทำให้เกิดมีรายได้เกิดขึ้นแล้วเราเนี่ยก็โปรโมทให้เขาเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ใน Academy เพื่อให้พัฒนาทักษะวิธีการบอกต่ออย่างถูกต้องแล้วพาเขาไประดับความคิดระดับความตัดสินใจในงานรายเดือนต่างๆแล้วพาเขาเนี่ยออกไปทำงานไปเจอคนตั้งใจใหม่ครับพามากินดีทำให้มีรายได้โปรโมทเข้า Academy แล้วเคลื่อนคนเข้าสู่งานรายเดือน ถ้าให้นึกภาพอย่างชัดเจนนะให้เราเห็นภาพว่าศักยภาพของการใช้รอบประชุมอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยครับในรูปแบบของการแบบ perfect model เนี่ยทำยังไงจุดเริ่มต้นเหมือนกับวันนี้ที่เราตั้งใจเราเข้ามาเปิดใจในห้อง intro ในห้องที่เป็นรอบ begin หรือว่า start bit แล้วเราเองเนี่ยก็ออกไปทำงานครับกับโค้ชเรานะครับในสัปดาห์ถัดไปเราเองก็จะกลับมาในฐานะที่เราเนี่ยมาเรียนรู้ในห้อง training โดยที่เราก็มีเพื่อนใหม่ของเราเนี่ยครับสัก 1-2 คนมาอยู่ในห้อง intro แล้วเราครับกับเพื่อนเราจะตั้งใจสัก 1-2 คนเนี่ยรวมเป็น3คนก็ออกไปเรียนรู้ออกไปทำงานรายสัปดาห์ครับแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบราย Academy เรากับเพื่อนเราทั้ง3คนก็อยู่ในห้อง training และเรามีเพื่อนใหม่อยู่ในห้อง intro ประมาณ5คน แล้วทั้งหมดครับที่เป็นคนที่ตั้งใจเรียนรู้ก็ออกไปทำงานรายสัปดาห์ครับกลับมาอีกทีหนึ่งในรอบ training เราก็อาจจะมาด้วยประมาณสัก6คนกับเพื่อนใหม่รวมๆประมาณ 9-10 คนได้นี่คือจาก1คนสู่1เครือข่ายนี่คือ Perfect Match ที่แท้จริง ทั้งหมดนี้นะครับเราจะดูแลอย่างไรให้เพื่อนๆเราเนี่ย ใช้กระบวนการต่างๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบนี้ได้เพราะเนี่ยเราต้องมีสิ่งหนึ่งที่ต้องจำเป็นมากๆก็คือเขาเรียกว่าการเคลื่อนคนอย่างเป็นระบบโดยใช้หลักการ BMA BMA คืออะไรนะครับถ้าให้นิยามง่ายๆผมว่ามันก็เปรียบเสมือนกับการที่มันมีกิจกรรมต้อนรับเพื่อนใหม่ๆและพัฒนาคนใหม่ๆของเราโดย B เนี่ยครับก็คือ before คือเป็นการเตรียมเพื่อนใหม่ก่อนเข้ารอบเรียนรู้ต่างๆ M ย่อมาจาก meeting นะครับก็คือการดูแลเพื่อนใหม่ในรอบประชุมแต่ละรอบนั้น A คือ after นะครับก็คือการที่เราเนี่ยอาจจะสรุปเนื้อหาแล้วก็เดี๋ยวรอบประชุมต่างๆเพื่อเตรียมการนัดต่อไปได้นะครับ BMA ไม่ยากนะครับ ปกติแล้วเนี่ย BMA เนี่ยอาจจะเป็นเนื้อหาที่อาจจะเหมาะสมกับเพื่อนๆระดับที่เรียนรู้มาสักระยะหนึ่งแล้วแต่วันนี้นะครับรายละเอียดวันนี้เรายังไม่ได้สอนอะไรมากนะครับว่าวันนี้เรากำลังพูดถึงอนุบาล ระดับเลเวลอนุบาลอย่างพวกเรานะครับ เรายังไม่ต้องฟังอะไรเยอะมากนะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับในวันที่เราเนี่ย ไปสู่ระดับประถมมัธยมเดี๋ยวจะได้เรียนรู้อย่างตรงนี้อย่างชัดเจนแน่นอนทำให้เราจะสามารถจะใช้รอบประชุมอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าเพื่อนๆใช่ไหมครับ ในวันที่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยผมมีรายได้ต่อเดือนนะครับมากกว่า 3-4 แสนบาท กว่าผมจะมีรายได้หลักแสนนะผมใช้เวลาตั้ง4ปีเนี่ย ถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้นะผมมีเคล็ดลับ1เคล็ดลับในการทำให้ผมเนี่ยสามารถจะมีรายได้แบบนี้ได้เพื่อนๆอยากรู้ไหมคืออะไร มันคือเทคนิค วิธีการปูพรมแดงครับเพื่อนๆ เป็นการทำให้เพื่อนใหม่แต่ละคนเนี่ยเข้ามารู้สึกเปิดใจอยากใช้รอบประชุมเรียนรู้กับเราอยากอยู่กับเราตลอดรอบประชุมหลังจากนั้นเราก็สามารถจะนัดต่อได้ไม่ยากมากเลยเพราะว่าเราเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจใช่ไหมครับเพราะว่าเราตั้งใจเนี่ยเราต้องเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาเรียนรู้ตั้งใจฟังสื่อพัฒนาตัวเองครับแล้วเราก็ออกไปทำการนัดหมาย เจอโค้ชออกไปทำงานกับโค้ชนัดโค้ชไปทำงานด้วยกันออกไปทำการสปอนเซอร์แนะนำธุรกิจเราอาจจะได้เพื่อนๆที่สนใจอยากจะทานสินค้ากับเราและเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองตามผลลัพธ์เขาอีกทีไหมครับ7วัน14วันให้เขาแบบมีผลลัพธ์ว่าแบบลดไปขนาดไหนแล้วเราเองก็ตามไปคุยสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เขาพึงจะได้รับ จากการที่เราเนี่ยเปลี่ยนหุ่นแล้ว แล้วเราก็เริ่มโปรโมทครับให้เขาเนี่ยเข้ามาเปิดใจในรอบการประชุมต่างๆเราไปกินแบบนี้เราก็ต้อง confirm อีกทีว่าแบบเขาจะมาจริงหรือเปล่า เพื่อนๆใช่ไหมมันน่าเสียดายมากๆนะครับว่าที่เพชร ว่าที่ซูเปอร์สตาร์ของเราเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยทำงานแค่ 20% แล้วจะได้ผล 80% ด้วยการที่พาเขาเนี่ยเข้ามาเปิดใจในรอบแบบนี้ให้ได้เราไปดูได้แต่มันน่าเสียดายมากๆถ้าวันนี้เองเนี่ยเราอ่ะเป็นคนหนึ่งที่อาจจะ ไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของเวลาเข้ามาเรียนแล้วก็สายไม่ได้เคลียร์เพื่อนๆก่อนที่เข้ามาสุดท้ายเพื่อนๆก็แอบปิดใจไป กระบวนการทั้งหมดถือว่าแบบไร้ประโยชน์มากๆเลยนี่นะครับแต่ว่าวันนี้สิ่งหนึ่งที่เราจะมาโฟกัสกันก็คือเรื่องนี้ครับก็คือการที่ทำไงให้เราเนี่ยมาตรงเวลา confirm มาดีทำให้ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาเรียนรู้กับเราเนี่ยเปิดใจทุกคนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการอนุบาล BMA เปรียบเสมือนการปูพรมแดงครับให้เพื่อนๆใหม่ที่เข้ามาเรียนรู้กับเราเนี่ยรู้สึกเปิดใจ happy ending และสามารถจะนัดต่อนอกรอบให้เขาเนี่ยสามารถจะอยู่ในธุรกิจองค์กรกับเราได้ต่อเนื่องนั่นเอง อนุบาล BMA เริ่มต้นง่ายๆจากสิ่งแรกเลยนะครับกระบวนการ B ก็คือ before เนี่ยจะมีอยู่4อย่างแต่วันนี้สำหรับเพื่อนๆที่เป็นอนุบาลเรารู้แค่ B3 และ B4 ก็พอเริ่มต้น B3 ง่ายมากครับง่ายมากครับเป็นการเตรียมการก่อนที่จะไปเรียนรู้นั่นเองเตรียมการก่อนเข้าให้ได้นะครับ วันนี้จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจแบบ ออนไลน์นะครับมีรูปแบบง่ายมากๆที่สามารถเอาไปใช้ได้นะครับปรับใช้ได้ก็คือการลงทะเบียน การเข้าฟังต่างๆเนี่ยผ่าน Google Form ซึ่งใน Google Form เนี่ยครับเราสามารถที่จะได้รู้รายละเอียดข้อมูลของเพื่อนๆเราได้ด้วยนะครับว่าแบบเขาชื่ออะไรเบอร์โทรอะไรชอบอะไรสนใจอะไรเป็นพิเศษ Zoom ใช้ได้ไหมหรือเขารู้ไหมว่าตอนช่วงท้ายเนี่ยจะมีการ after meeting อะไรบางอย่างแล้วเราสามารถที่จะดึงข้อมูลเนี่ยครับออกมาในรูปแบบฐานข้อมูลแล้วเก็บไว้เนี่ยเป็น database ให้เราสามารถที่จะใช้ทบทวนกับเราได้อีกทีหนึ่งด้วยนะครับ นี่ครับปัจจุบันเนี่ยครับระบบ Google Form เนี่ยเอามาปรับใช้กับงานในการสร้างเครือข่ายได้ดีมากๆเลยแล้วเราเองเนี่ยเรามีโอกาสในการทำธุรกิจผ่านออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งสำคัญมากๆก็คือการใช้แอปพลิเคชันที่ว่า Zoom นะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีคลิปในการสอนโหลด Zoom วิธีการใช้งาน Zoom ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android iOS บอกหมดแล้วนะครับวิธีการใช้งานง่ายมากๆนะครับคนพูดก็หน้าตาดีด้วยเสียงหล่อด้วย ผมพูดเองนะครับแล้วเราก็มีวิธีการในการโปรโมทให้เพื่อนเราใช้ยากไม่ยากมากเลยนะครับอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยโอกาสมาอยู่ตรงหน้า เราอยู่แล้วในแบบสบายๆเพราะโลกออนไลน์ทำให้เราใกล้ขึ้นด้วยแอป Zoom พี่ๆมีสมาร์ทโฟนใช่ไหมครับเดี๋ยวผมแนะนำวิธีการใช้ Zoom ให้แอปนี้ใช้ง่ายมากๆผมมีลิงก์สอนให้พี่ด้วยส่งก่อนให้พี่ลองติดตั้งดูพี่ติดตั้งเสร็จแล้วบอกผมนะครับเดี๋ยวผมมาทดสอบกับพี่ได้ใช้งานกันง่ายมากๆเลยครับสบายๆครับพี่ เห็นไหมครับ นี่คือกระบวนการในการเตรียมการให้เขาเนี่ยพร้อมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนเข้ามาก่อนนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการเขามีแอปพลิเคชัน Zoom ละจากนี้นะครับเราก็ลอง confirm ครับลอง confirm เขาก่อนนะครับเวลา confirm เนี่ยเปรียบเสมือนเราคือคนกลางครับเราคือคนกลาง เราทำอะไรก็ได้ครับให้เพื่อนเรารู้สึกว่ารับนัดเราเรียบร้อย แล้วเราครับก็เอาเรื่องเนี้ยไปบอกให้กับ upline หรือโค้ชเราฟังด้วยนะครับว่าเพื่อนเราเนี่ย confirm เข้ามาแล้ววิธีการในการทำให้เพื่อนเรารับนัดเราได้ไม่ยากนะครับก็คืออย่างเช่นประมาณนี้เลยครับบอกเพื่อนเลยครับเย็นพรุ่งนี้ล็อกเวลาเลยนะครับสบายสบายยังไงอยากให้พี่อยู่ตรงหน้าซูมตั้งใจจริงๆเลยนะครับพี่ ไม่อยากให้ไปไหนมาไหนเลยไม่อยากให้ตกหล่นแม้แต่ประโยคเดียวเพราะบางประโยคเนี่ยมีมูลค่าหลายแสนมากเลยนะครับ Confirm กันนะครับเจอกันแน่นอนเตรียมมันก่อนสัก6 โมงเย็นก็ได้เดี๋ยวผมล็อกเวลาตัวเองไว้รอเลยมันอาจจะเป็น2 ชั่วโมงที่เปลี่ยนชีวิตเลยก็ได้ครับพี่ เห็นไหมครับ เป็นวิธีการในการ confirm นัดแบบง่ายๆที่เพื่อนก็รู้สึกสบายใจและอยากจะมาเจอกับเราแล้วเราก็เรื่องนี้ครับไปบอกกับโค้ชเราไปบอกกับ upline เราครับโค้ชครับพรุ่งนี้โค้ชพอสะดวกสักช่วง6 โมงนะครับสัก10 นาทีก็ได้ทางซูมนะครับพอดีผมอยากจะ B4 เพื่อนใหม่ผมหน่อย ซึ่งเดี๋ยว B4 เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ เราก็ รายงานเลยครับว่าเพื่อนเราคนนั้นเป็นยังไงบ้างชื่ออาชีพจุดติดเป็นยังไงอย่างเช่น เพื่อนผมครับเป็นพนักงานประจำอายุ35ละทานรีบอลมา14วันผมไปตามค่าร่างกายแล้วรูปร่างเปลี่ยนสนใจโปรเจกต์ไขมันแลกเงินอยากได้เพิ่มเติมแต่เขาอะบอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้จะไปชวนใครรบกวนโค้ชยังไงเดี๋ยว B4 ให้ผมได้ไหมครับเห็นไหม นี่คือกระบวนการในการที่เราสามารถจะ confirm กับ เคสของเราเป็นเพื่อนใหม่เราเนี่ยแล้วเราก็เรื่องนี้ไปบอกกับโค้ชเรา แค่นี้ครับง่ายๆสบายๆเป็นการเตรียมการก่อนเข้าละ แต่เพื่อนๆครับเราดูเหมือนว่าเราจะโอเคแล้วก็จริงนะ แต่สำหรับเพื่อนๆเชื่อไหมครับห้องบางห้องที่บางที่ถึงแม้เรารู้ว่าข้างในเนี่ยในห้องนั้นเนี่ยอาจจะมีโอกาสแฝงอยู่เยอะแยะมากมายมีขุมทรัพย์เยอะมากมายแต่ถ้าบรรยากาศมันรู้สึกไม่ค่อยคุ้นชินเจอใครไปมันก็ถอดใจนะ ว่าเนี่ยเราเองกับเพื่อนเราเนี่ยเจอกันแค่ประมาณ 2-3 คนเขาไม่กลัวแต่เชื่อไหมครับบางทีอยู่ในห้องในคลาส 200-300 คนเขาก็ประหม่าเขาก็ตกใจเขาอาจจะถอดใจไปก็ได้เพราะฉะนั้นส่วนสำคัญอย่างที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของกระบวนการทำการ B4 ครับ เราต้องเคลียร์ครับเคลียร์ก่อนเข้าไปให้ได้ช่วง6 โมงช่วงนั้นแหละที่เรานัดเพื่อนเราไว้เนี่ยครับอยากให้เราเคลียร์กับเพื่อนเราทางช่องทางซูมเรานัดโค้ชเราละเรานัดเพื่อนเราไว้ด้วยแล้วเราก็ให้เขามาเคลียร์กันซึ่งเวลาเคลียร์นี่ครับเราจะมีประมาณแค่ 2-3 ประเด็นนี้ครับที่เราต้องเคลียร์คือเราต้องเคลียร์ได้ครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องขายตรง ไม่ใช่ขายตรง และสำคัญคือมันไม่ใช้เวลานาน ไม่ต้องใช้เวลานาน และสุดท้ายที่ต้องเคลียร์ก็คือยังไม่ต้องตัดสินใจมาฟังเป็นข้อมูลไปก่อนเพื่อใช้ในการตัดสินใจในอนาคตก็ได้ ถ้าเราสามารถที่จะเคลียร์เองได้แล้วก็เคลียร์ได้ประมาณนี้แหละครับเคลียร์ว่าไม่ใช่ขายตรงนะ ไม่นานยังไม่ต้องตัดสินใจก่อนก็ได้แต่ถ้าสมมติว่าเราเองอาจจะยังไม่มีความสามารถในการเคลียร์เรื่องนี้ได้เราก็แค่โปรโมทให้เพื่อนเรานะครับมาทำการ BC กับโค้ชเรา นั่นเองอ่ะ วิธีการในการ BC กับโค้ชนะครับอ่ะโค้ชครับโค้ชไหนใครเป็นโค้ชบ้างครับยกมือหน่อย ในแต่ละโค้ชนะครับเดี๋ยวเราเองเนี่ยก็จะเคลียร์ประมาณนี้ครับลงไปซึ่งwording ข้อความการเคลียร์ก็ประมาณนี้ก็ได้ครับวันนี้จะเป็นการบรรยายโปรเจกต์ไขมันแลกเงินการตลาดออนไลน์และโปรเจกต์ช่องทางการจำหน่ายโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญที่ต่างก็เคยทำงานประจำเหมือนกับพวกเราเลยครับเคยไม่มีเวลาเหมือนกันมาก่อนปัจจุบันต่างคนก็ต่างมีรายได้หลายแสนบาทต่อเดือนกันหมดแล้วด้วย วันนี้พี่อาจจะไม่ได้เปิดใจมานะครับแต่ผมอยากให้พี่ลองตั้งใจเปิดโอกาสให้กับตัวเองจริงๆเลยเพราะว่า1 ชั่วโมงกว่าๆจากนี้ไปอาจจะเสียเวลาทานข้าวก็จริงแต่อาจจะได้โอกาสในการเปลี่ยนชีวิตก็เป็นได้ วันนี้ครับ Legacy กำลังเติบโตมากๆเราสามารถที่จะมีรายได้2ช่องทางได้พี่ว่าจริงไหม โอกาสก็เหมือนไอติมนะครับพี่ถ้าไม่กินก็ละลายวันนี้ยินดีมากๆที่ได้เจอพี่ประมาณสัก1ชั่วโมงกว่านี้และในช่วงท้ายครับผมในฐานะเป็นโค้ชเนี่ยอยากได้เจอพี่อีกสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมมีทิศทางดีๆและข้อสรุปให้พี่ด้วยนะครับเชื่อเหลือเกินครับพี่ว่าเป็นโอกาสสำหรับพี่มากเลยยินดีให้รู้จักกับพี่นะครับแล้วก็ยินดีกับพี่ล่วงหน้าได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ วิธีการในการเคลียร์ก่อนเข้าโดยโค้ชง่ายๆแบบนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆใหม่ก็ลองฟังไว้เดี๋ยวโค้ชเราเนี่ยจะพูดประมาณนี้เลยนะครับ มาถึงจุดนี้แล้ว เพื่อนๆก็คงสบายใจแล้วว่าเดี๋ยวเราจะไปอยู่ในห้องด้วยกันประมาณ1ชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงกัน แต่อย่าลืมนะครับ ทำยังไงก็ได้ครับให้การอยู่ในห้องนั้นเนี่ย เพื่อนเราเองก็ต้องมีความรู้สึกประมาณนี้ให้เขารู้สึกว่ายังมีเราอยู่ตรงนี้กับเขาเสมอ ถึงแม้คนจะ 200-300 คนแต่ทำก็ได้ครับให้เราเนี่ยอยู่ข้างๆเขาอยู่ใกล้เขาเสมอ เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้สำคัญมากๆก็คือกระบวนการ M1 ครับ M1 นะครับ meeting ข้อที่1เลยก็คือการดูแลเพื่อนใหม่ซึ่งมีข้อเดียวเท่านั้นสำหรับกระบวนการการ meeting หน้าที่เรามีแค่ข้อเดียวคือดูแลเพื่อนใหม่เราให้ดี สิ่งแรกต้องดูคือดูครับว่าเพื่อนเรายังอยู่ไหม เราสามารถเข้าไปดูในรายชื่อของคนเข้าร่วม ประชุมอยู่นะครับว่าเป็นยังไงบ้างเราลองพิมพ์ค้นหาชื่อเพื่อนเราก็ได้ครับว่าเฮ้ยชื่อเพื่อนเราอยู่หรือเปล่านะครับ รวมไปถึงนะครับเพื่อนเราเองเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นไหมนะครับเราเพราะว่าอย่าลืมนะครับตอนช่วงท้ายจะมีการแบ่งห้อง after เดี๋ยวเขาจะได้แยกห้อง after ให้เพื่อนเราถูกต้องนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนเราอยู่แล้วนะครับเราก็ลองพิมพ์ดูครับลองค้นหาหน้าของเพื่อนเรานะครับว่าเพื่อนเราอยู่ตรงไหนแล้วก็ลองไปพิมพ์วิดีโอไว้นะครับเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยอุณหภูมิเพื่อนเราเป็นยังไงบ้างชอบไม่ชอบตรงไหนนะครับรู้สึกแบบ happy ตรงนี้รู้สึกแบบหน้านี้คือหมดตรงนี้แสดงว่าเขาไม่ชอบหรือเปล่าเราจะได้จับสัญญาณได้ถูกแล้วเราก็ลองทักแชทส่วนตัวไปหาเขาก็ได้ครับเป็นการพูดคุยว่าเราอยู่กับเขาเสมอเป็นการ private chat ครับคุยส่วนตัวได้ครับเป็นยังไงบ้างยินดีต้อนรับนะครับ ตั้งใจฟังตรงนี้นะครับเอ้ยตรงนี้ประเด็นนี้ชอบมากๆเลยเหมือนกันเลยใช่ไหมอะไรประมาณนี้เราสามารถอยู่กับเพื่อนเราได้ตลอด1ชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงนั้นแบบเพื่อนเรา happy ending ได้แน่นอนด้วยการ M1 ครับดูแลเพื่อนใหม่ดีๆนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เสร็จแล้วครับ1ชั่วโมงครึ่งผ่านไป2ชั่วโมงละ จากนี้ไปก็เข้ากระบวนการสุดท้ายละกระบวนการในการ after meeting เขาบอกว่า no after no meeting มีโอกาสนะครับอาจจะมีโอกาสที่บางทีเพื่อนเราฟังมาตลอดและสุดท้ายไม่ได้เจอเขาในรอบ after ก็เป็นได้เพราะอะไรเพราะบางทีเพื่อนเราอาจจะอยู่ฟังครับแต่ไม่จบ อาจจะอยู่แป๊บๆนึงแล้วหายไประหว่างทางก็เป็นได้หรือบางทีอยู่จนจบครับแต่ว่าไม่ได้กด pop up เข้ามานะครับอาจจะด้วย กดไม่ได้กดไม่เป็นไม่ได้ซ้อมมาไม่เป็นไรนั่นเขาอาจจะไม่ได้กดเข้ามาก็ได้หรือบางทีเขากดเป็นครับแต่เขาก็ไม่กล้าคุยนะครับเข้ามาก็แอบเงียบๆไม่พูดไม่จาปิดกล้องปิดไมค์ไม่ตอบโต้แล้วกลัวบางทีเขากลัวถูกถาม ทั้งหมดทั้งมวลนี้ จะไม่เกิดขึ้น ถ้าเราเตรียมการกระบวนการ B3 มาดีๆ confirm มาดี B4 มาเคลียร์ก่อนเข้ามาให้ได้ M1 ดูแลเขาตลอด 1 ชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมงนั้น ผมเชื่อเหลือเกินครับว่ากระบวนการหลังจากนี้ไป A1 A2 A3 A4 After Meeting ทั้งหมดเขาอยู่จนจบแน่นอน อ่ะมาดูเรื่องของกระบวนการ A1 การ After Meeting After Meeting อย่างที่บอกแล้วครับว่ามันจะมีวง After เนี่ยครับจะมีคนหลายคนเราเองกับเพื่อนใหม่เราก็มีส่วนหนึ่งและเราเนี่ยก็มี MC ครับมีพิธีกรดำเนินรายการอาจจะเป็นโค้ชเรา upline เราหรือจะเป็นคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเราเนี่ยก็จะเป็นคนดำเนินรายการให้ซึ่งเขาจะคอยนำให้เพื่อนเราแชร์ว่าวันนี้เพื่อนเราได้อะไรบ้าง หน้าที่เราครับไม่ยากเลยแค่ตั้งใจฟังครับ จับประเด็น หาให้ได้ว่าเขาชอบอะไรแล้วก็ขยายความในจุดนั้น อย่างเช่นถ้าเพื่อนเราบอกว่าเฮ้ยไอ้ไขมันแลกเงินมันก็ดีนะ เรารีบเสริมเลยครับใช่เลยมันเป็นโอกาสของเราเราอาจจะไม่ได้เงินต้นทุนเยอะแต่วันนี้เรามีไขมันมาแลกได้จริงไหมเพื่อนเห็นไหม หรือถ้าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยตลาดออนไลน์เนี่ยดูน่าสนใจดีนะเราก็บอกเลยใช่เลยในยุคตอนนี้เราออกไปไหนมาไหนก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านเราก็รวยได้มีวิธีการเริ่มต้นให้ด้วยสุดยอดเลยจริงๆเห็นไหมครับกระบวนการ A1 After Meeting ง่ายมากๆแค่ตั้งใจฟังจับประเด็นได้ชอบอะไรเราขยายความจุดนั้นนั่นเอง ต่อไปครับ A2 ก็คือกระบวนการในการแนะนำสื่อแนะนำลิงก์ แน่นอนครับตรงจุดนี้ที่ปรึกษา upline โค้ชหรือ MC พิธีกรเนี่ยอาจจะมีการพูดถึงสื่อบางสื่อลิงก์บางลิงก์ให้เพื่อนๆใหม่เราเนี่ยได้รับไปชมและฟังกันนั่นเอง นะครับอาจจะมีเรื่องของลิงก์ต่างๆรูปแบบอาจจะมีหนังสือคู่มือต่างๆอย่างเช่นคู่มือ 5F อันนี้เป็นคู่มือที่หลายๆคนที่สนใจในการตลาดไขมันแลกเงินต้องมีเลยครับต้องมีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า โค้ชที่ปรึกษาเราเนี่ยครับโปรโมทสื่อชุดนี้ขึ้นมาเราครับต้องมีสื่อเนี่ยอยู่กับตัว รวมไปถึงมีลิงก์เนี่ยพร้อมส่งให้ด้วยถ้าเรามีสื่อครับเรายกขึ้นมาเลยครับ ชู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  โบกโบกหน้ากล้องว่าเราก็มีนี่ไงนี่ไงอยู่นี่สื่อหน้าตาแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆครับอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ยมาชูชูอะไรกันประมาณนี้แต่มันเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าทุกคนเนี่ยที่ตั้งใจอ่ะ3 4 5 คนเนี่ยชูเหมือนกันหมดทุกคนเชื่อเหลือเกินครับว่าเพื่อนเราจะรู้สึกว่าไอเนี่ยต้องมีให้ได้นั่นเอง ถ้าเรื่องการโปรโมทลิงก์ ก็อาจจะโปรโมทสั้นๆง่ายประมาณนี้ก็ได้ครับ3ลิงก์นี้ จะนำให้รู้จักกับศักยภาพของตลาดไขมันแลกเงินครับศักยภาพของแผนการตลาดที่ใครก็เริ่มต้นได้และการแนะนำธุรกิจโดยเจ้าของบริษัทเองด้วยรวมๆแล้วเนี่ยความยาวก็ไม่เกิน20นาทีแต่เชื่อเหลือเกินว่ามันเป็นเวลาที่คุ้มค่ามากๆถ้าคืนนี้เพื่อนๆทุกคนในห้องนี้นะครับไม่ดึกเกินไปลองเปิดดูก็ได้นะครับดูจบแล้วคืนนี้หรือพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะมีที่ปรึกษาเราหรือน้องๆเราเนี่ยครับทักไปหานะครับว่าเป็นยังไงบ้างชอบตรงไหนจะได้วางตารางงานนัดกันต่อได้เลย ประมาณนี้ง่ายมากๆครับกับวงการ A2 เราแค่เตรียมสื่อไว้ครับแล้วเราก็ชูไว้ <laughs> นั่นเองแล้วก็เตรียมส่งลิงก์เนี่ยให้กับเพื่อนได้ทันทีนะครับ อ่ะกระบวนการต่อไปครับ A3 พวกเราครับก็เหมือนเดิมครับฐานะเพื่อนใหม่อนุบาล BMA ครับเราก็รอตั้งใจฟังเหมือนเดิมเพราะว่าเราจะมีโค้ชมี upline ครับที่อาจจะมีประสบการณ์อาจจะเป็นผู้นำระดับ Founder Upline Ruby หรืออาจจะเป็น Amethyst Up เข้ามาเป็นประสบการณ์เขาว่ามาช่วยแชร์ครับว่าเป็นยังไงบ้างอาจจะมาช่วยเคลียร์ในบางประเด็นที่เพื่อนๆเราอาจจะสงสัยอยู่รวมถึงจะมาช่วยเรานะครับในการทำให้เรานัดต่อได้ง่ายด้วยนะ โดยที่ เพื่อนๆครับที่เป็นโค้ชครับวันนี้ถ้าเพื่อนๆฟังอยู่นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากให้ทุกเราเคลียร์นะครับก็เราต้องมีประมาณสัก4 part นี้ในการพูดนะครับก็คือเราต้องมี why joy ครับ ที่ดีที่คมนะครับเราก็ต้องมีการขายมุมมองเรื่องวิกฤตกับโอกาสให้ได้แล้วเราเองเนี่ยก็อาจจะต้องพูดนะครับว่า Legacy ดีอย่างไรซึ่งมันมีข้อดีหลายอย่างมากๆนะครับ online marketing ตลาดดึงดูดเอ่ยแปดสุดยอดเอ่ยทุกอย่างเนี่ยอะไรก็ได้ประมาณสัก 2-3 อย่างลองเคลียร์ดูครับ Legacy ดีอย่างไรกับเพื่อนๆในวันนี้รวมไปถึง call to action นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเราเองเนี่ยในฐานะที่เราเองนะครับที่เป็นเพื่อนอนุบาลนะครับเราเองก็ต้องตั้งใจฟังครับ จับประเด็นครับแล้วก็เตรียมบทนัดต่อให้ได้ทันที อ่ะผมมีบทในการเคลียร์กับเพื่อนใหม่ๆให้นะครับในกระบวนการ A3 เนี่ยเอามาให้กับโค้ชนะที่ปรึกษาที่จะช่วยแชร์ด้วยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับเผื่อแบบเอาไปใช้งานด้วยกันได้อาจจะสวัสดีต้อนรับทุกคนนะครับวันนี้ทุกคนดูตั้งใจมากๆนะครับพูดบวกให้กับเขาด้วยผมนะครับโค้ชจุดๆๆแล้วก็ why joy แล้วว่าไปนะครับอ่ะเพื่อนๆว่าไหมครับสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปทุกทันแบบนี้การที่เราจะมีเงินอีกเก็บอีกสักกระเป๋านึงเนี่ยมันก็ดีกว่าที่เราจะมีความร่ำรวยมหาสุดในสุดกจี ปานนั้นไป หรือหากวันนี้ครับหาก งานที่เราทำอยู่ไม่สามารถทำได้แล้วในอนาคตเพื่อนๆจะอยู่อย่างไรครับ ชวนคิดชวนคิด ผมเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในตัวแทนของนักธุรกิจ Legacy นะครับมาบอกว่าวันนี้การเปลี่ยนสุขภาพหรือไขมันเนี่ยเป็นเงินมันเป็นโอกาสมากครับในยุคนี้ ถ้าจะเลือกสักงานหนึ่งครับเติมเข้าไปให้กับชีวิตในเวลาที่เราเลือกได้เพื่อนๆว่า Legacy มันใช่กับงานนี้ไหมครับ ถ้าจะมีสักงานหนึ่งครับที่สามารถทำอยู่บน Megatrend แบบนี้นะครับทำอยู่บนการตลาดสุขภาพใหญ่แบบนี้ได้เพื่อนว่าใช่ Legacy ไหมครับ ถ้างานที่ต้องทำเนี่ยสามารถทำที่ไหนบนโลกออนไลน์ก็ได้ สามารถมีระบบสนับสนุนออนไลน์แบบนี้ก็ได้เพื่อนๆว่าใช่ Legacy ไหมครับ ถ้าวันนี้เราอาจจะมีสักหนึ่งงานนะครับผมก็ไม่อยากให้พวกเราเนี่ยรู้สึกว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้ก่อนเพราะหลายๆเหตุผลนั้นล้วนเกิดเป็นข้ออ้างนะครับที่ทำให้เราเนี่ยไม่อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมากกว่า การตัดสินใจ เมื่อ3ปีก่อนนะครับทำให้เรามีวันนี้เพื่อนๆจริงไหม แต่การตัดสินใจในวันนี้ครับจะทำให้เรามีอีก3ปีที่ดีขึ้นในวันหน้าก็เป็นไปได้ ผมเนี่ยไม่อยากให้2ชั่วโมงนะครับที่ผ่านมาเนี่ยมาตัดสินอนาคตของข้างหน้าของเราได้นะครับอยากให้เรารีบตัดสินใจอย่างแรกก่อนเลยคือรับนัดของโค้ชไปนั่งเคลียร์ก่อนนะครับไปนั่งเคลียร์ธุรกิจก่อนก็ได้ครับว่า เป็นยังไงบ้างนั่นเองก็มั่นใจเหลือเกินนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยตัดสินใจถูกต้องแล้วในธุรกิจแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับประมาณนี้ ก็อาจจะเป็นบทการเคลียร์ง่ายๆเพื่อให้เพื่อนๆใหม่เราเนี่ยสามารถนัดต่อได้ง่ายเช่นเดียวกัน อ่ะ มาถึงกระบวนการสุดท้ายแล้วครับกระบวนการ A4 ที่เราเองต้องเตรียมในการนัดต่อให้ได้ภายใน48ชั่วโมงนะครับนัดไปทำอะไรคือเราจะนัดไปเพื่อไปทำการ5สอนต่อ เป็นงานเปิดใจ วันนี้เขาเปิดใจละ แต่จากนี้ไปแล้วเขาจะต้องเข้าใจธุรกิจมากขึ้น ซึ่งบทนัดหมายก็ไม่ยากครับ ง่ายๆประมาณนี้เอง ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นให้ไวที่สุด ธุรกิจนี้เริ่มต้นไม่ยากครับ แค่เริ่มต้นกับตัวเราเอง ลองเริ่มจากเป็นผลลัพธ์ก่อนก็ได้ครับ 7-14 วันตามที่ระบบบอกไว้ก่อนเลยนะพี่ หรือเราอาจจะเริ่มต้นกับการเปิดบิลกาแฟก่อนเลยก็ได้ วันมะรืนนี้นะครับ เรานัดมาวางแผนกันสัก4เดือนข้างหน้าเนี่ยทำอะไรกันดีบ้างดีไหมครับ เพื่อเราจะมีกำไรจากตลาดสุขภาพออนไลน์อย่างน้อยสัก 30,000 บาทต่อเดือน พี่สะดวกเข้าร่วมด้วยกันไหมครับ เห็นไหมครับ ประโยชน์การนัดหมายเริ่มต้นได้ไม่ยากแค่นี้เอง สรุปใจความของอนุบาล BMA นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีระยะครับแค่ B3 B4 M1 A1 และ A4 สำหรับเพื่อนๆที่เป็นอนุบาล BMA วันนี้ เรา B3 เราแค่ confirm ครับ B4 เราต้องตั้งใจฟัง เพราะเดี๋ยวโค้ชเราเป็นคนพูด M1 ครับ เราคอยสะกิดเพื่อนๆ A1 เราตั้งใจฟังจากประเด็นครับนะครับ จากการที่เพื่อนๆเราเนี่ยโค้ชเราเนี่ยคอยนำแชร์ให้ A2 ครับ โค้ชเราพูดแต่เราก็ชูสื่อ A3 ครับ โค้ชก็พูดเราก็ฟังจากประเด็นเพื่อทำการ A4 ที่เรานัดต่อ เห็นไหมครับจำง่ายแค่นี้เองไม่ยากเลย B3 เรา confirm B4 เราตั้งใจฟังครับ M1 เราคอยสะกิดเพื่อนๆ A1 เราฟังและจับประเด็น A2 เราชูสื่อ A3 เราก็ฟังและจับประเด็นและ A4 สุดท้ายเราก็เตรียมนัดต่อให้ได้ ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆจำไม่ได้ก็แคปหน้าจอนี้ไปก็ได้ครับ จะได้แบบเอาไปฝึกในการใช้งานต่อเนื่องจากนี้ไป เห็นไหมครับ BMA เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับ มันไม่ต่างอะไรกับหัดขี่ BMX หรอกครับ ช่วงแรกก็ล้มบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ อีกหน่อยทำไปนานๆทำแล้วคล่อง ยกล้อได้ชัวร์นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ วินัยเนี่ยคือการสิ่งที่เราเนี่ยต้องทำแม้เราจะไม่อยากทำ จงเข้มงวดกับตัวเองก่อนนะครับ ไม่ใช่กับผู้อื่นนะครับ ซึ่งกระบวนการในการทำ BMA ในวันนี้อาจจะเป็นเรื่องของอนุบาล แต่เชื่อเหลือเกินครับ เพื่อนๆจะเริ่มใช้งานอย่างเป็นระบบและใช้งานอย่างเป็นระเบียบ อนาคตเราจะได้เลื่อนขั้นไปสู่ประถมและมัธยมต่อไปแน่นอนนะครับ และยังไงเนี่ยเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับ ที่เป็นคลิปที่จะได้สอนพัฒนาพวกเราเนี่ยประสบความสำเร็จในอนาคตอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ